เราเห็นทางเดินขึ้นหมุดโลกแล้วครับ ใช่จริง นั่นไงโดม เจอแล้ว โดมหมุดโลก
หมุดโลกมีด้วยกันทั้งหมด 3 ที่นะครับ ได้แก่อินเดียเวียดนามและอีกหนึ่งที่คือประเทศไทย สวัสดีครับทุกคน ผมมิสเตอร์ Mua Mark นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีความสำคัญระดับโลกเลยนะครับ และนี่คือทางขึ้นวัดสังกัดรัตนคีรี วัดสำคัญที่อยู่บนยอดเขาสแกกังนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของหมุดโลก ที่ Mua Mark ไม่ขึ้นไปสักทีไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือโอ้ไกลมากครับผม และอากาศร้อนจัดนะครับ เราขึ้นไปเพื่อที่จะไปสัมผัสหมุดโลกของจริงนะครับ แต่ว่าดูท่าทางแล้วเราลองวิเคราะห์แล้วถามทางอื่นดีกว่าครับ ซึ่งเราได้ความมาว่าจากแม่ค้าขายหมูปิ้งแถวนั้นนะครับเขาบอกไอ้น้องเอ้ยถ้าอยากจะพิสูจน์ความสามารถความอึดความศรัทธาเดินขึ้นบันไดไปลูก แต่ถ้าเกิดว่าลูกคิดว่าลูกอยากสบาย ลูกอยากจะแค่ไปเยือนเฉยๆลูกไม่อยากพิสูจน์อะไร ลูกขับรถอ้อมไปลูกเข้าไปทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปได้เหมือนกัน จะไปถึงวัดเลยลูกไม่ต้องเดินไป โอ้โห คุณพระตาสว่างเลยครับผม ขึ้นรถครับ อธิบายระหว่างเดินทางกันหน่อยนะครับ เมื่อกี้ที่คุณเห็นนะครับ นั่นคือบันได 449 ขั้น เส้นทางระยะประมาณนะครับคือ 400 เมตร ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีบอกเลยครับถึงปุ๊บวิวอาจคุ้มค่าแต่สะเทือนขาคุณอย่างแน่นอน หลายคนอาจจะงง Mua Mark พูดหลายรอบไอ้หมุดโลกหมุดโลกคืออะไรวะจริงๆแล้วหมุดโลกเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือ จุดศูนย์กลางของโลก โอ้โห พูดแล้วดูโอเวอร์ไปเลยนะครับ ไม่ได้หาได้จากที่บ้านนะครับผม ส่วนข้างหน้าที่คุณเห็นตรงนี้นี่คือการก่อสร้างพระราม2ไม่ใช่นะครับ เป็นการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ และแน่นอนครับว่าเรายังสามารถเดินทะลุเข้าไปได้นะครับ เพราะด้านในน่าจะเป็นที่ตั้งของหมุดโลกที่ Mua Mark จะพาคุณไป อธิบายไว้หน่อยความสำคัญของหมุดโลกนะครับเขาบอกว่าหมุดโลกเนี่ยสร้างขึ้นโดยกรมแผนที่ทหารของไทยในปี 2518 นะครับ ใช้ในการอ้างอิงและคำนวณเส้นแบ่งเขตแนวในการลงพิกัดโลกนั่นเองครับ แค่ฟังปุ๊บผมก็ปลื้มปิ่มเลยนะฮะ เพราะของเรานี่นับเป็น1ที่ใน 3 ที่เท่านั้นนะครับ ซึ่งอีกที่หนึ่งจะอยู่อินเดียและอีกที่หนึ่งอยู่ที่เวียดนามนะครับ และตรงนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยเรามาสักการะพระนะครับ แล้วก็มาหาข้อมูลนิดนึงนะครับว่าเราจะไปที่ตรงเส้นนั้นได้ยังไงนะครับโอเคครับ ตรงนี้นะครับที่เราเดินถัดลงไปนะครับ เราจะเจอตรงที่เป็นบันไดที่เดินขึ้นมานะครับ 449 ขั้น ที่โดยปกติถ้าเรามาด้วยแรงศรัทธาเนี่ยต้องเดินขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรารักความสบายก็ขับรถขึ้นมาแทนนะครับ และนี่คืออยู่บนยอดเขาสแกกังนะครับริมปลายซ้ายสุดนะครับ ถ้าเดินลงไปปุ๊บก็คือจะถึงด้านล่างเมื่อกี้นี้ที่เราเดินขึ้นมานั่นเองครับตอนนี้นะครับเราเดินมาสักระยะแล้วนะครับ ยังไม่เห็นที่ตั้งหมุดโลกเลย อันนี้อย่าว่ากันนะมิสเตอร์ Mua Mark มากันครั้งแรกก็ต้องหาข้อมูลเหมือนที่คุณหาเหมือนกันนะครับ และบังเอิญว่าไม่มีใครบอกนะครับว่าหมุดโลกมันอยู่ตรงไหนนะครับไหนๆก็ถือโอกาสนะครับ ขึ้นมาวัดเขาสแกกังทีหนึ่งเราก็มาไหว้พระกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลถามเรียบร้อยแล้วโอ้โหอยู่อีกฟากหนึ่งของเขานะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมเอาละในเมื่อเรารู้ที่มาที่ไปแล้วเราก็เดินทางกันไปหน่อยครับ เพื่อไปถ่ายคู่กับหมุดโลกหลายคนสงสัย นี่เราต้องลำบากมาขนาดมาถึงอุทัยธานีเพื่อมาถ่ายรูปหมุดโลกกันเลยเหรอคำตอบคือใช่ครับถ้าคุณไม่ได้ถ่ายรูปที่หมุดโลกผมถือว่าคุณไม่เคยมาอุทัยธานีครับผมโอ้โหนี่เป็นไงพอฟังมิสเตอร์ Mua Mark พูดก็จะเห็นเลยครับว่ามันสำคัญมากเพราะอีกหลายๆคนเนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับว่าอุทัยธานีหรือประเทศไทยเราเนี่ยเป็นที่ตั้งของหมุดโลกหนึ่งที่นะครับใน3ที่นั่นเองครับ ตอนผมเดินทางขึ้นมานะครับผมยังไม่ได้เคยศึกษาเกี่ยวเรื่องหมุดโลกนะครับบังเอิญว่ามาได้ยินกับคุณยายที่เขาพูดด้านล่างว่า ไม่ดูมาแล้วไม่ดูหมุดโลกเหรอลูกผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าโอเคที่นี่มีนะครับซึ่งพอผมหาข้อมูลแล้วนะครับหมุดโลกเนี่ยเขาบอกว่าตัวของหมุดโลกนะทำด้วยคอนกรีตนะครับเราต้องหาสัญลักษณ์คอนกรีตตั้งอยู่ในพิกัดละติจูด 15 22.56.0487 เหนือและลองติจูด 100.0059.1906 ตะวันออกแค่พูดก็รู้แล้วว่าผมไม่รู้จักอะไรเลย
โอ้โห อีกนิด
ที่คุณเห็นผมหายใจแรงนี่ผมไม่ได้แซงนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะเดินทางมาเนี่ยคุณจะต้องเดินทางผ่านเส้นทางเดินเท้าจากพระพาอนุสาวรีย์สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกรัชกาลที่1นะครับแล้วก็เดินถัดต่อมาจากท่านไปอีกประมาณเกือบ20นาทีนะครับเส้นทางคือมีทั้ง ทางที่ไม่เรียบและทางที่เรียบบ้างเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่ค่อยเรียบนะครับผมเพราะงั้นคนเดินเท้าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับระวังข้อเท้าแพลง ตอนผมขึ้นมานะครับมีคนที่ขึ้นตามมาเยอะมากนะครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้เดินมาทางนี้นะครับเขาเดินไปอีกทางหนึ่งคือทางวัดผมเชื่อว่าเขาจะไม่รู้นะครับว่าหมุดโลกจริงอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขานะครับซึ่งเป็นทางที่เหมือนกับไม่มีอะไรเลยนะครับคนทั่วไปที่ขึ้นมาก็คงจะคิดเหมือนผมว่ามันคือทางอะไรนะแต่ที่ไหนได้มันคือทางที่เราต้องทะลุเดินตัดมาและมันจะมีของดีอยู่ข้างในคุณคิดดูสิครับหากถ้าเกิดว่าเป็นคุณเดินเข้ามาปุ๊บฝั่งหนึ่งมีวัดฝั่งหนึ่งมีป่าคุณเดินเข้าป่าหรือคุณเดินเข้าวัดนะครับอุ๊ยเราเห็นป้ายแล้วครับเขียนว่าหมุดโลกแบบพังๆด้วยนะครับแสดงว่านี่เรื่องจริง อาจจะมีคนโมโหขยำป้ายไปหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจไอ้จะวางพื้นเป็นพ็อปนี่ก็ไม่น่าใช่ เราเดินใกล้ถึงเส้นชัยเข้าไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหเป็นการหลอกตัวเองนะครับแต่จริงๆตอนนี้เราเห็นเหมือนกับเส้นทางที่มีการเปลี่ยนนะครับจากธรรมดาเป็นพื้นดินเนี่ยมีปูนและมีความเป็นไปได้ว่าเหมือนกับใกล้ถึงแล้วอารมณ์ประมาณหลอกเราหรือว่าเราหลอกตัวเองวะเนี่ย <laughs> แต่เรามองเป็นแง่ดีไว้นะครับ <coughs> เราเพิ่งจะพบป้ายบอกทางอีกอันนึงนะครับเขาบอกว่าหมุดโลกให้เดินต่อไปโอ้ยคุณพระไม่บอกระยะทางด้วยแล้วมันจะอีกไกลแค่ไหนหรือวะเนี่ย ดูลักษณะของพื้นนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายเราเนี่ยน่าจะเป็นทางเดินเก่านะส่วนปูนอันนี้น่าจะเป็นทางที่เขาลาดทางขึ้นมาใหม่นะครับน่าจะอนาคตมีแผนปรับทั้งเส้นเลยนะครับเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยสามารถเดินได้ ระวังลื่นนิดนึงนะครับไม่ได้มีขั้นบันไดอะไรอย่างนั้นเลยนะครับทะแยงขึ้นไปเลยนะครับถ้ามีอะไรให้เกาะได้หรือมีไม้นี่ต้องมีสักหน่อยแล้วนะครับเอาละครับเราเริ่มเห็นแล้วเป็นลักษณะปูนซีเมนต์นะครับมีคนมาหล่อเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทดสอบความแข็งแรงเหล็กของสตง.ไม่ใช่เราต้องทดสอบเหล็กกันหน่อยแล้วครับผมพอมองไปไกลๆมันก็จินตนาการอดนึกไปไม่ได้ก่อสร้างไม่เสร็จเปล่าวะหรือกูมาผิดที่มาดูอารมณ์ประมาณเราดูเสาก่อสร้างที่ไหนได้ไม่ใช่หมุดโลกโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นี่ผมเฟลเลยนะผมเดินมาไกลมากตรงจุดนี้น่าจะมีทำราวในอนาคตนะครับแล้วก็ด้านในนะครับตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับเราเดิน walk แบบวนได้นะครับและนี่คือเราเจอนะครับตัวหมุดโลกนะครับที่เป็นลักษณะตัวยูคว่ำหัวนะครับอารมณ์สามารถหาได้ตามไซต์งานก่อสร้างไม่ใช่นะครับแต่ที่เนี่ยเขาจะมีลงโค้ดไว้นะครับเป็นละติจูดลองติจูดนะครับซึ่งเราจะต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นติดหน้าผานะครับเราลงไปไม่ได้นี่น่าจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่เขาก่อสร้างตัวรูปแบบการเดินวนรอบเอาไว้นะครับไม่ให้เราลงไปหรือสัมผัสมัน Mua Mark เดาว่านะครับในอดีตจะต้องมีคนลงไปสัมผัสและดูตัวเลขใกล้ๆแน่นอนครับผมและเขากลัวจะเกิดอันตรายไงเขาก็เลยต้องมีการสร้างเป็นไอ้กำแพงล้อมนี้ไว้นะฮะและให้เราเดินข้างบนแทนนะครับกันคุณไปสัมผัสกันคุณไปแตะต้องหรือคุณไปถูเสาหินอันนี้นั่นเองครับพอขึ้นมาด้านบนนี้และได้มาดูหมุดโลกจริงๆนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าหมุดศูนย์กำเนิดพื้นหลักฐานเนี่ยถือเป็นหนึ่งในหมุด3หมุดโลกนะครับที่กำหนดพิกัดทวีปเอเชียเนี่ยคุ้มค่ามากครับที่โมมาร์คได้ขึ้นมาลองเอากล้องซูมเข้าไปดูนะครับน่าจะมีโค้ดหรือสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับที่โมมาร์คเห็นได้ด้านล่างนี่จะเป็นช่อง7สีนะครับผมไอทีวีเพื่อคุณหรือเปล่าเนี่ยทำไมคุ้นๆว่าสัญลักษณ์นะครับแต่เสียดายนะครับกล้องโมมาร์คนะซูมได้เพียงแค่นี้นะครับเพราะงั้นอันนี้คือเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะครับที่มีคนมากำหนดหมุดโลกไว้ที่นะที่แห่งนี้นะครับถ้าใครมีโอกาสมานะครับมาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะครับมาลองหาโค้ดหาตัวเลขแล้วก็ซึมซับบรรยากาศจากตำนาน1ใน3หมุดโลกกันดูนะครับและผมบอกเลยว่าคุณจะประทับใจที่คุณได้ขึ้นมาประจนภัยณที่แห่งนี้นั่นเองครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์โมมาร์คในการพาคุณไปเที่ยวต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ